สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับ เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะ
ค่ะ
สัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมสองห้าหกหก
แปดถึงสิบสี่
นะครับ สัปดาห์ที่สองก็คือวันที่แปดถึงวันที่สิบสี่
ค่ะ
นะ แปดถึงสิบสี่ นะ แล้วคลิปแรกตกลงยังไม่ได้ลงใช่ไหมในช่อง YouTube
อ่ะเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันเลยนะคะ
เออเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันนะ ได้ดูสองคลิปไปเลยนะ เพราะว่าก็จะมีเรื่องเล่าอะไรไปด้วยในคลิปนะดีๆ
ค่ะ
ก็ไปติดตามกันด้วยนะครับ ในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สองเนี่ยนะครับ ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญนะสามเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่หนึ่งวันที่เก้านะครับ ดาวพระพุธจะมีการเดินหน้าแล้ว หลังจากที่พักองศาคำว่าพักองศาในทางโหราศาสตร์คือเดินถอยหลัง เวลาดาวเดินถอยหลังเนี่ยทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเดินวิปริต
ค่ะ
นะพอเดินวิปริตเนี่ยมันก็สิ่งที่มันจะได้มันก็คาดเคลื่อนมันก็ล่าช้านะแบบจะได้จะได้ก็ช้าอืดอาดไม่ไม่ได้ดั่งใจนะเนี่ยเวลาดาวเดินถอยหลังนะข่าวนี้คือวันที่เก้าดาวเดินหน้าแล้วนะเดินหน้าเลยเดินหน้าพอเดินหน้าก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ
อืม
เหตุการณ์ที่สองนะครับวันที่สิบสามมกรา
อืม
นะสิบสามเนี่ยดาวอังคารนะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวเมษและชาวพิจิกนะจะหยุดเดินถอยหลังแล้ว
ค่ะ
นะตอนนี้ดาวอังคารก็เดินถอยหลังมานะชาวเมษก็รอคอยชาวพิจิกก็รอคอยแหมไม่ได้ดังใจอึดอัดอยู่อย่างนี้นะพอวันที่สิบสามเนี่ยนะจะเกิดการมนคำว่ามนก็คือหยุดนิ่งนะจากที่กำลังถอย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 คราวนี้หยุดแล้วพอแล้วไม่ถอยไปกว่านี้แล้วแล้วก็
แต่ไม่ใช่พักนะอาจารย์
อันนี้อันนี้หยุดไงพักเขาพักมานานไงพักมา
มา มน ค่ะ
พัก
พักเหนื่อย
พักก็คือถอยหลังถอยมาเรื่อยเลยถอยเรื่อยเลยทำให้ชาวพิจิกกับชาวเมษเขาแบบไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
ค่ะ หงุดหงิด
มันรอคอยมันไม่ได้ดั่งใจนะมันลุ้นคราวนี้หยุดแล้วพอแล้วไม่ถอยไปกว่านี้แล้ว
อืม อืม
แล้วก็เตรียมเดินหน้านะพอหลังจากวันที่สิบสามไปเนี่ยนะพอดาวอังคารเดินหน้าก็จะมีสิ่งดีๆนะให้กับทั้งเมษทั้งพิจิกทั้งทุกลัคนาต่อเนื่องกันนะแล้วเหตุการณ์ที่สามก็คือจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับดวงดาวนะอาจารย์ก็จะบอกว่าวันที่สิบสี่เสาร์ที่สิบสี่
ค่ะ
เป็นวันพระต่อไปนี้ที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยนะเราจะมีการสวดสืบชะตาใหญ่ทุกวันพระ
อืม
นะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ใครอยากมาสวดสืบชะตาใหญ่นะก็มาสวดกันได้ทุ่มครึ่งนะโดยที่การสวดสืบชะตาใหญ่เนี่ยนะครับหลายคนที่อาจารย์พาทำตั้งแต่เดือนธันวา
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยน นะชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบน่าอัศจรรย์บทสวดที่อาจารย์ให้สวดโอ้ถูกหวยขึ้นมาแบบโอ้โหรอเป็นปีเพิ่งมาถูกหลังจากสวดไปแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงนะอาจารย์ก็เผยแพร่นะครับให้ทุกคนร่วมกันสวด
ค่ะ
นะช่วยกันเลยสวดกันเยอะๆเป็นมงคลกับตัวเองนะถือเป็นของขวัญอันล้ำค่าอาจารย์มอบให้
อืม
ให้ทุกคนเลยลูกศิษย์ทุกคนหรือใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปท่านก็สวดแล้วถ้าไม่รู้ว่าบทสวดอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อยู่ใต้คลิปนี้นะครับมีลิงก์กลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเข้าไปที่กลุ่มไปดูในโน้ตนะจะมีเสียงสวดมีบทสวดท่านไปสวดกันทุกวันเลยนะเป็นมงคลกับชีวิตแก้ไขระงับเหตุร้ายต่างๆแก้ไขความทุกข์ใจต่างๆใครมีปัญหาชีวิตใครมีป่วยหนักใครทุกข์ใจการเงินการงานไปสวดบทนี้นะชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะต่อไปนะครับดวงทุกลัคนาจะเป็นยังไงนะครับมาเริ่มกันเลยที่
อ่ะก่อนที่จะเข้าทุกลัคนานะอาจารย์ก็มีคนเข้าสงสัยมากระหว่างราศีกับลัคนายังเหมือนเดิมถามมาทุกคลิปเลย
เออถามมาทุกคลิปนะ
ว่าเอ๊ะทำไมลัคนากับราศีอ่ะจะดูอะไรดี
เออ อ่าลัคนากับราศี
ดูดูเสร็จแล้วแล้วทำไมของหนูตรงของหนูไม่ตรงมันเพราะอะไรนะคะเออ
เออก็ต้องดู จากลัคนาเป็นหลักนะครับเพราะว่าลัคนาเนี่ยจะใช้เวลาตกฟากด้วย
อืม ค่ะ
และจะใช้ถึงห้าเรื่องเลยก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิด
อืม
อันนี้จะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเป็นราศีอย่างที่เราเห็นนะ
อืม
วันที่สิบหกพฤษภาถึงสิบหกมิถุนาเป็นราศีพฤษภเห็นมันมันใช้แค่วันที่กับเดือนเนี่ยความแม่นยำมันก็น้อยไงราศีเนี่ยนะฉะนั้นตรงเนี้ยก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยต้องผูกลัคนาใครที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองนะก็มาพิมพ์ใต้คลิปไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะอาจารย์จะดูให้ฟรีมีจำนวนจำกัดนะ
ค่ะ
ถ้าเกินจำนวนจำกัดก็เก็บตังค์
ไว้ต้องรอรอบหน้า
เออ
ถ้าบางคนรีบก็
เออถ้ารีบอยากรู้ก็ติดต่อเลยนะอ่ะอันนี้นะฉะนั้นลัคนากับราศีท่านต้องแยกกันให้ออกอย่างอาจารย์เกิดสามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยราศีพฤษภแต่ลัคนาพอผูกแล้วไปอยู่กัน
ติดต่อมาได้เลย อืม อ่ะก็ต้องกลับไปดูที่กันนะคะ
เออเพราะมันจะให้ความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยจะไม่ดูที่พฤษภจะดูที่กัน
ค่ะ อ่ะแล้วที่บอกว่าเอ๊ะทำไมของหนูตรงของหนูไม่ตรงอย่างสมมติว่าของพี่หน่อยนะธนูนะ
นะ เออ
เอาเนี้ยเป็นหลักเลยนะ
นี่ไง
เป็นธนูตัวอย่างเลย
พี่มีดาก็ถามธนูจะดีจริงเหรอก็
อ่ะเนี่ย
อันนี้มันเป็นดาวจรเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีสองเรื่องอีกที่เราต้องต้องเข้าใจ
ใช่ อืม
ดาวจรบนท้องฟ้าคือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าตอนนี้ส่งกำลังดีนะส่งกำลังดีนะแต่ดาวในชะตากำเนิดของเราเนี่ยไอ้วันที่เราตกฟากเนี่ยแหละมันดีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ใช่ อืม เนี่ยแหละ อันเนี้ยชัดเจนคืออะไรรู้ไหมคะพี่หน่อยมีคู่แฝด
เออ
อาจารย์ดูไว้ว่าพี่หน่อยจะได้บ้านได้รถ
เออได้แล้วคู่แฝดได้ก่อนเลย
แต่รู้ไหมคะ พี่สาวอะได้แล้ว
ซื้อรถสามล้านเลยโอ้โห
อ่ะ แล้วเพิ่งมาบอกว่าอ่ะได้เพิ่งไปซื้อมาหน่อยก็บอกว่าอ้าวนี่ก็ตรงนี่
นี่วันเดือนปีเกิดเวลาเดียวกันเลยนะ
เออเนี่ยห่างกันแค่สิบห้านาทีอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะธนูทำไมทุกคนถึงทำไมทุกคนถึงไม่ได้บ้านได้รถเหมือนกันเราต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะเราติดอะไรพี่หน่อยติดอะไรแสดงว่ายังไม่มาทั้งทั้งที่ธนูเหมือนกันแฝดเวลาตกฟากเวลาเดียวกันแท้ๆใช้ลัคนาเดียวกันด้วย
ได้แล้ว อืม เออ อืม เออ คือถ้าแฝดเนี่ยมันก็ต้องดูลึกลงไปเขาเรียกว่าตรียางนวาง
เนี่ย อ่ะ นั่นแหละ
คือเจาะลงไปอีกนะมันเลยมีความไม่เหมือนกัน
อันเนี้ยทำไมถึงบอกว่า
แต่ถ้าธนูโดยรวม
เออ
ดาวส่งกำลังแล้ว
ตามดาวจรดาวส่งกำลังดีมาก
นะ ดาวส่งกำลังแล้วดีแน่ๆนั่นคือดาวจรนะ
ค่ะ
นะดาวจรก็คือดาวที่โคจรณบนท้องฟ้าตอนนี้
อืม
แต่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนอีกเรื่องหนึ่งนะเราถ้าเราบอกว่าเฮ้ยทำไมเรายังไม่ดีอันนี้ก็ต้องดูดวงส่วนตัวแล้ว
เออถ้า พี่หน่อยก็ยังงงว่าเอ๊ะ
เออ
พี่สาวได้แล้วอันนี้ไม่ได้ไปเช็คนะเขาโทรมาบอกว่า
อืม
หน่อยฝากอาจารย์ดูทะเบียนรถให้หน่อย สีรถให้หน่อยเออถึงรู้ว่าอ้าวซื้อแล้วเหรอ
เออ นะ อืมอืม
ที่อาจารย์ทายบอกว่าธนูยังไงก็ได้เนี่ยแหละแต่หนูบอกว่าธนูเหมือนกันนะคะแต่ผลน่ะมันจะมีช้ามีเร็วหนึ่งวิบากกรรมส่วนหนึ่งด้วยฉะนั้นเราที่อาจารย์เคยบอกว่าถ้าเราอยากจะให้มันอย่างที่อาจารย์พูดอ่ะเราก็ต้องมานั่งสวดมนต์
อืม เจาะลงไปด้วยในรายละเอียด
มานั่งเจาะดวงทำไมจะต้องเช็คดวงส่วนตัวเพิ่ม
อืม อย่างของพี่หน่อยเนี่ยอาจารย์ก็ต้องดูลึกลงไปในทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่า
ก็เพราะแบบนี้ เออ นั่นแหละ
ตียางนวาง
ต้องแยกนะคะ
นะเพราะเขาเป็นเขาเป็นฝาแฝดฝาแฝดเขาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดวันเดียวกันอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ไม่ต่างกันเลย
เออแต่มันจะมีสิ่งที่ต่างลงไปเนี่ยในรายละเอียดนะสามารถดูได้นะถ้าใครบอกว่าเอ๊ะจะดีหรือยังก็ต้อง
ใช่ ทำไมของเราไม่ดีอะไรเงี้ย
ดูดวงส่วนตัว
นั่นแหละค่ะถึงบอกว่าต้องไปดูดวงใน
นะ เออ
ในพื้นชะตาเพราะอันนี้คือดาวจรนะเข้าใจเนาะเคลียร์เนาะ
เออ เอาใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อ
อ่าโอเค
ไลน์ แอด โอเพ่นดาวหรือโทรไปที่
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะครับ
ใช่
มหายันมนตรา รวยเรียกทรัพย์ พุทธบารมี พุทธคุณเข้มขลัง ผูกขึ้นจากอักขระมนตราอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นเมตตามหานิยม เร่งโชคลาภ เรียกโภคทรัพย์ บูชาไว้ที่บ้าน หรือที่สำนักงาน ดูดทรัพย์รับความโชคดี พร้อมมนต์คาถากำกับมหายันต์ สวดเร่งเรียกโชคลาภการเงินมหามงคล ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดปีและตลอดไป ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
อ่ะคราวนี้ลัคนากรกฎนะสัปดาห์นี้ ถือว่าดี มีโชคทางการงาน
อืม
งานเงินจะเริ่มคลี่คลายจากปัญหาเดิมๆนะจะเริ่มคลี่คลายนะและคลี่คลายแบบค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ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 นะ
ค่ะ อืม
พีคเลยนะพีคเนี่ยเดือนมีนา
พีคเลยใช่ไหม
หลังวันที่สิบห้ามีนาเป็นต้นไปนี่โอ้โหชีวิตเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนเลยนะพอหลังวันที่ยี่สิบเมษายนนะ โอ้โห take off ลอยลำเลยเอออย่างนี้เลยนะ
สบายแล้วใช่ไหม
เอออันนี้กรกฎแต่สัปดาห์นี้ค่อยๆนะค่อยๆดีขึ้นนะค่อยๆดีขึ้นนะแล้วก็จะมีความสบายใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับชาวกรกฎ
อืม
ต่อไปลัคนาเมษนะ ชาวลัคนาเมษเนี่ยนะ เรียกว่าในสัปดาห์นี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ๆสิ่งใหม่มีการเดินหน้ามีความก้าวหน้านะโดยเฉพาะเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาเรื่องการเจรจานะใครที่จะเจรจาอะไรต่างๆนานานะ
อืม
สิบสาม สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยนะเรียกว่าโล่งแล้วนะลุ้นลุ้นและสำเร็จด้วยนะเพราะว่าพอดาวประจำตัวเริ่มมนแล้วคือหยุดถอยหลังหยุดถอยหลังเริ่มหยุดนิ่งแล้วแล้วก็จะเตรียมก้าวกระโดดเตรียมสำเร็จสมปรารถนา
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรก็รีบๆทำจัดการให้เสร็จก่อนวันที่สิบห้านะหลังจากนั้นจะดีเลยนะมีสิ่งใหม่ๆดีเลยนะสำหรับการเจรจาต่างๆนะ
อืม ค่ะ
ต่อไปพิจิกชาวลัคนาพิจิกนะครับสัปดาห์นี้ก็จะมีความโชคดี มีลาภด้วยนะเรียกว่ามีลาภขึ้นมาด้วยนะมีโชคลาภนะการงานก้าวหน้าสิ่งที่รอคอยนะปัญหาอุปสรรคจะเริ่มคลี่คลายมีผู้คนมาให้ความช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
นะเป็นลักษณะแบบฟ้าหลังฝน จะสดชื่นชื่นใจเลย
นึกนึกถึงกลิ่นแบบว่าฟ้าหลังฝนจริงๆนะ
เออเออนะ
มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยเออ
สดชื่นชื่นใจสบายใจมีความสุขอย่างนี้เลยนะ
เออ อะไรอย่างงี้ ค่ะ ค่ะ
อ้าวต่อไปลัคนาเมถุน ชาวลัคนาเมถุนนี่นะครับ สัปดาห์นี้เรียกว่าจะมีเรื่องของงานที่ก้าวหน้าดีมากนะ
อืม
เนื่องจากดาวประจำตัวเนี่ยดาวพระพุธเริ่มเดินหน้าแล้ว เดินหน้าในเรือนปัตตนินั่นหมายถึงเราเนี่ยจะเป็นคน action เป็นผู้เชื่อมประสานระหว่างลูกค้าระหว่างเพื่อนฝูงระหว่างหุ้นส่วนนะช่วยและเกิดการสนับสนุนเกื้อกูลนะชาวเมถุนเนี่ยในสัปดาห์นี้จะทำอะไรก็ action เดินทางไปพบไปคุยไปหาไปเจรจานะจะได้รับความร่วมมือที่ดีเราต้องเป็นตัวตั้งตัวตีนะไม่ใช่ว่าปล่อยลูกน้องดิวกับลูกค้าอยู่ลูกค้าเอ๊ะทำไมยังไม่จ่ายตังค์สักทีทำไมยังไม่
อืม ค่ะ
เป็นออเดอร์
ค่ะ
นัดไปพบไปคุยไปกินข้าวไปเจออย่างนี้มันจะสำเร็จโอเคไหม
อืม ค่ะ
ต่อไปลัคนากันนะชาวลัคนากันนะก็ข่าวดีก็คือดาวพระพุธดาวประจำตัวเดินหน้าเหมือนกันนะ
เดินหน้าแล้วใช่ไหม
จากเดิมที่ถอยหลังมานานนะครับ ชาวลัคนากันนะสัปดาห์นี้ ให้ทำแบบนี้เลย ไปวางแผน
ค่ะ
ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลยนะ ไปวางแผนอนาคตไปเตรียมการไปจัดการเตรียมข้อมูลเตรียมหลักฐานเตรียมอะไรต่างๆหาข้อมูลจิตใจเราบอกหุยเราอยากจะทำอันนี้เราอยากจะอีกสองเดือนเราจะทำนู่นทำนี่อย่างอาจารย์เนี่ยอยากจะสร้างพระนะอาจารย์ก็เตรียมข้อมูล
อาจารย์เตรียมข้อมูลไว้ก่อนให้แน่นเลย
เตรียมหลักฐานเตรียมข้อมูลเตรียมโรงงานขอราคาทำเนี่ยอันเนี้ยสัปดาห์นี้จุดเริ่มต้นของการวางแผน
อืม อืม
นะแล้วอนาคตมันจะสำเร็จยิ่งใหญ่เลยนะครับ เอาต่อไปลัคนามีนนะลัคนามีนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีทีเดียวนะมีความก้าวหน้านะแล้วมรณะมาเป็นราภะนะพระศุกร์เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยเป็นเทวีโชคนะ
อืม อืม
มรณะเป็นราภะเนี่ยใครป่วยแล้วนะเตรียมตัวรวย
หาย โอ้
เออ
ทุกขลาภใช่ไหม
เออเนี่ยใครป่วยแล้วเนี่ยเตรียมตัวได้โชคเลย
ได้เอ้ย ค่ะ
เออ
ฟาดเคราะห์ไปก่อน
เนี่ยใครยังไม่ป่วยไปเดินเตะโต๊ะเตะเก้าอี้ให้มันเจ็บเจ็บปุ๊บไปรับโชคอะไรเงี้ยนะจะมีความก้าวหน้านะในเรื่องของการงานนะมีเรื่องการสื่อสารมากขึ้นนะแล้วถ้าป่วยแล้วเดี๋ยวจะมีโชคใหญ่อย่างนี้เลยนะมันจะโดดเด่นมากฉะนั้นวันที่สิบหกนี้ติดตามรายการดีๆนะรอบนี้เน่งๆเลยต้นปีเลยเออนะ
ค่ะ อืม อืม
สีผึ้งจันทรา นางพญาผึ้งหลวง มหาเวทมนตราที่เข้มขลัง เสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายรุ่งเรือง ซื้อของซ้ำไม่ขาดสาย โชคลาภ โภคทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมา ใครเห็นใครได้ยินต้องมนต์สะกด หลงรักปรารถนา เมตตาอุปถัมภ์ วาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นมหาลาภสมปรารถนา ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
เอาต่อไปลัคนาธนูนะครับ
ค่ะ
ธนูเนี่ยสัปดาห์นี้นะครับแปดถึงสิบสี่เนี่ยจะมีความสบายใจมากขึ้น มีความก้าวหน้า
อืม
ทั้งการงานและการเงิน
อืม
มีความสบายอกสบายใจจากเดิมที่มีความกังวลซึมลึกนะซึมลึกมานานใช่ไหมเซ็งนะซึมลึกมานานให้คิดบวกเข้าไว้แล้วเร่งสวดสืบชะตาใหญ่ เอออาจารย์เน้นอย่างนี้เลยนะ เร่งสวดสืบชะตาใหญ่นะเพราะว่ามีผลเกิดขึ้นแล้วโอ้โหลูกศิษย์อาจารย์หลายคนที่อาจารย์พาทำตั้งแต่เดือนธันวาปีหกห้าเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
สวดสืบชะตาใหญ่สวดกันมาสุขภาพชีวิตเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดนะ
ค่ะ
บางคนได้ยศได้ตำแหน่งแบบที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ได้เงินโบนัสแบบที่ไม่คิดว่าจะได้ ได้หวยได้โชคลาภได้ความสำเร็จ
ค่ะ
ลูกหนี้มาจ่ายหนี้แบบมหัศจรรย์เนี่ย ตั้งจิตกันให้ดีนะตั้งจิตกันให้ดีนะแล้วเอออีกเรื่องหนึ่งถ้าใครสนใจนะ บูชาสีผึ้งจันทานางพญาผึ้งหลวงไปด้วย
อืมอ่ะเดี๋ยวโชว์ก่อน นี่เลย
อันเนี้ยมีชุดมนต์คาถารวยเรียกทรัพย์ตรงนี้แหละทำควบคู่กันไปมนต์คาถา
เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดู
สวดตอนเช้าเออมนต์คาถาสวดตอนเช้านะแล้ว
นี่
บทสืบชะตาใหญ่สวดตอนเย็น
ค่ะ
แบบนี้นะทำอย่างนี้ทุกวันจะมีโชคมีลาภมีความเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาอย่างนี้เลย
ใกล้หมดแล้วนะคะเหลือไม่ถึงยี่สิบนะคะเพราะอาจารย์สั่งผลิตแค่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยตลับเท่านั้นนะคะ
นะ เออ เออ อ้าวต่อไปลัคนาพฤษภนะสัปดาห์นี้หลังจากที่เที่ยวเยอะแล้วนะพฤษภนี่สัปดาห์ที่แล้วอาจารย์บอกเอาไว้ในได้ท่องเที่ยวเพลิดเพลินนะในสัปดาห์นี้ถือว่าพอเที่ยวเยอะใช่ไหมรายจ่ายมันเยอะ
ค่ะ แต่เที่ยว อ๋อ
นะเงินไม่เหลือเออคราวนี้
รูดปื๊ดรูดปื๊ดไง ลืม
สัปดาห์นี้มันต้องจ่ายเพื่อซ่อมเพื่อสร้างนะเออจ่ายหนี้บ้างรูดไปเยอะไปจ่ายเพื่อซ่อมจ่ายหนี้นะหรือซ่อมรถเดินทางเยอะซ่อมรถซ่อมบ้านนู่นนี่นั่นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไป
เกินงบ อืม
เพื่ออนาคตที่ดีนะครับก็ทำไปนะค่อยๆทำไป
ค่ะ
ลัคนาตุล
ค่ะ
นะ ตั้งแต่วันที่สิบสาม มกราคมเป็นต้นไป ถือว่าเป็นจุดวกกลับเรื่องการเงิน ชาวลัคนาตุลที่มีรายจ่ายเยอะจ่ายเรื่องสุขภาพบ้างจ่ายเรื่องสุขภาพบริวารบ้างจ่ายนู่นจ่ายนี่เงินตึงตัว หลังวันที่สิบสามมกราคมเป็นต้นไปนะอันนี้ถือว่าเป็นจุดวกกลับนะ
ค่ะ
จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะเสร็จแล้วนะต้องสวดตามที่อาจารย์บอก ชุดรวยเรียกทรัพย์มันเป็นชุดคาถานะเป็นชุดคาถารวมนะเรื่องโชคลาภโภคทรัพย์โดยเฉพาะมีมหายันรวยเรียกทรัพย์อย่างนี้นะ
ค่ะ
ท่านก็มองมหายันให้ติดตาแล้วก็สวดไปด้วยอย่างนี้นะจะจะยิ่งส่งเสริมนะนะหลังวันที่สิบสามไปสบายใจได้นะแล้วหลังจากนี้จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะเออ
อืม
ต่อไปลัคนามังกรนะครับชาวลัคนามังกรเนี่ย สัปดาห์นี้งานเยอะ งานชุกเงินเยอะอย่างนี้เลยนะเรียกว่า แต่งานที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีสภาวะกดดันเข้ามาด้วยนะมีงานเข้ามาแล้วต้องลุ้น
อืม
มีงานเข้ามาแล้วต้องคิดต้องวางแผนต้องจัดการมันจะมีสภาวะกดดันเข้ามาด้วยเนื่องจากว่าเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะก็คือดาวพระศุกร์เป็นเทวีโชคก็จริงแต่มาเจอกับดาวพระเสาร์ที่กุมเรืองดวงชะตาอยู่มันจะงานที่เข้ามามันจะมีความกดดันไปด้วยมีความคิดนะวิธีการคือชาวมังกรนะต้องวางแผน แผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนสี่แผนห้ารอเลยนะแล้วพอแผนที่หนึ่งไม่ได้กับแผนสองแผนสองไม่ได้แผนสามหรือคิดแผนให้รอบคอบที่สุดนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการเงินโฟลว์มากขึ้นมีอะไรที่ ยังไม่ได้ดั่งใจมากนักแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ลัคนาต่อไปนะครับสิงห์ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะ
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้โดดเด่นเรื่องงาน
ค่ะ
นะงานจะโดดเด่นเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะครับ เลิกถอยหลังแล้วนะ
อืม
เริ่มมนแล้วนะงานจะเด่นตั้งแต่สิบสามเป็นต้นไปจะมีโชคดีมีข่าวดีทางการงาน
ค่ะ
เริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งใหญ่กว่าเดิมนะจะนำมาเรียกว่าซึ่งความสำเร็จสมปรารถนาให้มั่นใจตัวเองอย่าลังเลชาวลัคนาสิงห์เนี่ยอย่าลังเลนะตัดสินใจมั่นใจเดินหน้านะและจะสำเร็จน้ำขึ้นให้รีบตักตักได้สามเดือนตักเต็มที่นะเพราะหลังจากที่ดาวพระเสาร์มากุมมาย้ายมาเล็งดวงชะตาแล้วเนี่ยมันอาจจะหนักขึ้นแต่ก็อาจจะมีตำแหน่งใหญ่ขึ้นยศตำแหน่งใหญ่ขึ้นต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรเงี้ยนะเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งที่ดี
อืม
อ่ะลัคนาสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ลัคนา กุม ชาวลัคนากุมเนี่ยนะในสัปดาห์นี้ ระวังปัญหาเก่าๆเรื่องเก่าๆโดยเฉพาะแฟนเก่าสร้างปัญหา
อื
นี่เนี่ยโดยเฉพาะอาจารย์ระบุให้เลย
ม
<laughs> แฟนเก่าสร้างปัญหาอะไรเก่าๆเรื่องเก่าๆเคยสร้างเรื่อง ระวังมันจะเกิดขึ้นนะส่วนเรื่องอื่นๆงานดีนะก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราก็อธิษฐานจิตสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิแผ่เมตตาขออโหสิกรรมให้ดี นะมันก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาไปได้
อืม
อ่ะครบถ้วน
โอเค